ครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมก็มาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ หน้าจอของ รถ Camry 9 2009 นะครับ มีปัญหานี่นะครับ เกิดขึ้นเพราะว่า หากคุณถอดแบตเตอรี่ไปนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด ใช้เวลาประมาณสัก10นะ15 นาที 10 นาทีนะครับทำให้เกิด error แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็คุณไม่มีแผ่นในการบูตนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มาให้ มีปัญหาแบบนี้นะ กดปุ่มก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้นะครับ นี่ FMA ก็ไม่ได้ นะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เปลี่ยน track เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนลำโพงลำโพงกดกดก็ไม่ได้ นะครับ info ก็ไม่ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวสอนวิธีการแก้ให้นะครับ ก็คือโดยการ เปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ ต้องไปหาแผ่นมาใส่นะ เพราะว่าเขายืมแผ่นผมไปนะครับ เดี๋ยวพอดีผมวันนี้ เกิดเหตุการณ์รถที่แถวบ้านเขาแบตเตอรี่ไม่ชาร์จนะครับ ก็เลยใช้ แบตเตอรี่ของผมนะครับ ยืมไปเสียบก่อนแล้วสตาร์ทเสร็จแล้วก็มาใส่กลับเหมือนเดิมพอใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ มันจะล้างข้อมูลหมดเลยนะครับ นี่นะ ข้อมูลที่เรา setting ในการติดตั้ง เช่นว่าการติดตั้ง บันทึกการ ซื้อยางเปลี่ยนยาง การถ่ายน้ำมันเครื่อง การกรองน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง การเป่า ระบบ น้ำหล่อเย็นระบบเกียร์ต่างๆนะครับ มันลืมหายหมดเลยนะครับ ก็เห็นดูด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นไรครับ เราสามารถเซตใหม่ได้ แต่ว่าเราไปหาข้อมูลมาใส่ใหม่นะครับ ก็เป็นอาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการแก้ให้หลังจากที่ผมได้แผ่นมาแล้วนะครับ โดยการเปิดปุ่มนี้แล้วก็ปิดเครื่อง เปิดขึ้นมาแล้วหน้าจอจะขึ้นมานะครับ พอหน้าจอขึ้นมาเราก็ใส่แผ่น DVD ไป นะครับ ใส่ DVD ไปก็มันก็บูตเลยนะฮะแต่สักครู่นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook subscribe บัสด้วยสำหรับคนที่เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะครับ งงครับงง บางคนซื้อมือหนึ่งไม่เป็นไรครับบางคนก็ซื้อมือสองนี่ครับแผ่นซีดีนี่หายไปมันอ่านว่านะครับ a program cannot be read ไม่สามารถอ่านโปรแกรมในไอ้นี้ได้นะครับ เกียร์ถอยหลังเนี่ย ปกติมันขึ้นหน้าจอเกียร์ถอยหลังมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะ กลับคืนค่าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็บอกว่า please consult to a dealer คือติดต่อตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรือว่าที่เขา dealer ต่างๆนะครับ ที่เราซื้อมา อันนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมได้มาผมก็ มารีวิวอีกครั้งนึงครับ เพื่อที่จะไปติดต่อเรื่องราวนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ Camry 2009 นะครับ ที่มีพวก ตัว มัลติมีเดียแบบนี้นะครับ สวัสดีครับก็ได้แผ่นมาแล้ว ครับสวัสดีครับก็ได้แผ่นมาแล้วนะแผ่นนี้นะครับนี่สำหรับบางคนมีอาการแบบลักษณะแบบนี้นะฮะ เปิดปุ๊บมันจะค้างไว้เลยนะครับมันเปิดได้แต่มันค้างนะปิดไม่ได้นะครับ นี่ค้างแล้วกดไม่ได้เลยนะครับนี่เปิดเสียงก็ไม่ได้ เมนูนู้นเมนูนี้ก็ไม่ได้นะครับ เป็นภาษาเหมือนเดิมครับ วิธีการแก้นะครับมีนี่กด ม่วงหมดแล้วไม่ติดไม่เปิดนะครับยังเป็นภาษาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่แผ่นนี้ไปนะครับนี่แผ่นนี้คุณต้องมีนะครับนี่ของไทยแลนด์ ไม่มีก็ไม่ได้นะมันเปิดไม่ได้นะครับมันเป็น นี่DVD Navigator นะครับ Map Thailand ไทยที่002นะครับบางคนนี่ นะครับยืมรถไปนะครับไม่ยอมเอามาคืนให้เอายืมแผ่นไปไม่ยอมมาคืนให้ครับ มีการบูตหรือเปล่าถ้าไม่บูตก็คือ มีการบูตหรือเปล่า ไม่มีนะครับคุณต้องดับเครื่องเปิดใหม่นะครับ นี่นะครับโอเคนะเนี่ยเริ่มบูตแล้วเห็นยัง มองเห็นไหม มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยบูตแล้วนะครับ บูตเป็นสีเหลืองแล้ว โฟกัสเล็กน้อยได้ยัง คงจะได้แล้วนะครับ ปิดได้แล้วนะครับ นี่ มาแล้วนะครับคุณต้องมีแผ่นซีดีนี้ใส่ลงไป ใครยืมไปก็ไปเอามาคืนนะมีความสำคัญมากสำหรับแผ่นนี้ ข้อมูลผมหายไปหรือเปล่าลองดูนะครับ เอาละมาดูไปมาแล้ว มาดูข้อมูลครับ ดู นี่ครับ info นี่ครับ ปึ๊บหายไหม อ๋อ00หมดเลยนะครับ อ๋อยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่นะครับ นี่นะครับ เอาวันที่10ข้อมูลนี้ยังอยู่นะครับ อันนี้ครับยังอยู่นะข้อมูลแต่ว่า อย่าลืมครับสำหรับคนที่ยืม คุณต้องมีการ อาการแบบแบตเตอรี่หมดนะครับแบตเตอรี่ของรถยนต์หมดนะคุณต้องมีการพ่วงด้วยนะครับจะทำให้ไอตัวเมื่อกี้นะขึ้นข้อความขึ้นมันจะไม่มีนะครับหลังจากที่คุณ ไม่มีแผ่นนี้นะหรือว่าเพื่อนยืมไปนะคุณต้องไปเอากลับมานะมันมีผลมากสำหรับกรณีที่รถเราพาไปซ่อมพาไปเคลม พาไปอะไรนะครับถ้าไม่มีแผ่นนี้ก็คือ ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับนี่ผมใส่ไปมันบูตปุ๊บมันก็อ่านได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe บัตด้วยนะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะใช้แผ่น Navigator นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Mitsu Honda นะครับเทน่าต่างๆนะครับ พวกนี้ ถ้าแผ่นหายไปก็มันมี2ช่องนะครับ นี่เปิดดูนะครับ ช่องบนจะเป็นลักษณะเป็นแผ่น MB3 นะครับ WMA Disc นะครับ DST นะครับเยอะแยะนี่ฮะ ข้างล่างจะเป็นตัว map นะครับ แผนที่นะครับ คุณอย่าให้คนอื่นยืมไปนะครับ หรือว่าให้เขายืมรถไปแล้วก็ไม่มี หายไปนะ คุณต้องไปตามมานะ มันมีผลมาก กรณีที่อย่าให้เครื่องซีดีมันค้างแค่นั้นครับแล้วก็มันสามารถบูตเราสามารถใช้งานได้ นะครับ ผมลองปิดดูนะครับ ดูครับ กล้องหลังมีหรือเปล่ามาดูนะ นี่แมทมาแล้วนะครับ กล้องหลังนี่ครับ ปุ๊บ กล้องหลังมาแล้ว เอาปิดไมค์ นี่นะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ มีประโยชน์มากสำหรับแผ่นนี้นะ คุณอย่าให้หายไปนะครับ แล้วบางคนก็ขายกันหลายตังค์นะครับ 2-3 หมื่นนะครับ ก็นี่ครับ มีครบแล้วนะ เปิดได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เปิดยังเปิดไม่ได้เลยนะ นี่ บูตเปิดซีดี ปิดเปิดได้ละ ช่องไม่เป็นไรครับ อันนี้มันหายไปก็เอาใหม่ได้ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปเล็กๆน้อยๆครับ แผ่นซีดีนี้นะครับ มีค่ามากอย่า <laughs> ให้คนอื่นยืมไปนะครับ ยืมไปไม่ค่อยเอาคืนนะครับ ของเขาก็หายไปนะครับ คือส่วนมากแต่ละเครื่องจะมี1แผ่นนะครับ แต่ละเครื่องมี1แผ่นนะครับบางทีเขายืมไปแล้วคนที่ไม่รู้เรื่องครับ ยืมแล้วมาใส่แผ่นซีดีเฮ้ยทำไมไม่อ่านก็เอาทิ้งไปไม่ยอมกลับมาคืนที่เดิม ทั้งๆมันมีประโยชน์มากนะครับ ก็ลองเข้าไปเสิร์ชหาดูนะครับ ข้อความนี้ครับ ผมจะเขียนว่าวิธีการแก้นะครับ ของตัวข้อความเมื่อกี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามทาง Facebook Subscribe คุณพัสด้วยนะ ขอขอบคุณครับคลิปเล็กๆน้อยๆ